วันนี้ประชุมที่จังหวัดสุรินทร์นะคะวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะ ได้ทราบว่าชื่อคุณพ่อ
ปิยะ
ค่ะคุณพ่อปิยะนะคะที่เป็นเคสที่พาร์กินสันทานแปดวันแล้วมีอาการดีขึ้นแต่วันนี้ทราบข่าวว่าพ่อเป็นนักมวยตั้งแต่อายุ สิบสาม ปีนะคะช่วงท้องช่วงหน้าท้องที่โดนชกโดนอะไรที่เจ็บปวดมาตลอด นะคะแต่ อาการต่างๆที่คุณพ่อบอกแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
คือว่าที่โดนเตะโดนเข่านะทีนี้มันสลายเมื่อสองสามมือนี่แหละ
สลายหมายถึงว่าก่อนนั้นรู้สึกจะเจ็บจะอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
แต่ก่อนมันจุกครับ
อ๋อจุกแต่ตอนนี้เป็นไงคะ
จุกอยู่ครับอันนี้สบายตัวแล้วครับ
เห็นบอกว่าเพื่อนๆที่เคยชกมวยด้วยกันน่ะเสียชีวิตไปแล้วแล้วผ่าช่องท้องออกมาที่หมอผ่า
ครับ
มีมีอะไรคะออกมา
มีเลือดเป็นก้อนแล้วก็มีขนครับ
โอ้เป็นแบบว่าคือเป็นเลือดคั่ง
มีขนอยู่สอง เลือดข้างอยู่ในท้องนะ
ค่ะ เสียชีวิตหลายรายแล้ว
หลายรายไปแล้วครับ
ค่ะที่เป็นนักมวยแล้วเลือดคั่งแบบนี้
ครับ
แต่วันนี้ทานยูมิโกนะคะที่พ่อเคยมีอาชีพเป็นนักมวยแต่วันนี้อาการต่างๆช่องท้องที่เคยจุกหรือเป็นที่มีปัญหาแต่ตอนนี้ดีขึ้นแล้วใช่ไหมคะ
คือมันมันสลายออกหมดแล้วนะครับ
มันสลายหมายถึงว่าคำของพ่อคือ
มันสลาย
อาการต่างๆที่ที่จุกหรือว่าแน่นท้องหรือปวดท้องอย่างเงี้ย
ในท้องมาตลอด
หายไปแล้วทานไปกี่กล่องคะที่ที่ดีขึ้นแบบเนี้ย
อันนี้หมดไป เกือบสองกล่องแล้วมั้ง
ค่ะประมาณสองกล่องนะคะขอบคุณคุณพ่อมากค่ะสวัสดีค่ะ